สวัสดีครับ ก็เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมานะครับ ก็ได้มีการประกาศนะครับรายชื่อเพลงทั้งหมดในในอัลบั้มเต็มของ Blackpink ออกมาแล้วนะครับผม ก็เพลงไตเติ้ลนะครับ Lovesick Girl นะครับผม ดูจากเครดิตนะครับ ก็มีรายชื่อของเจนนี่และจีซูนะครับ ร่วมอยู่ในรายชื่อคนเขียนเพลงด้วยนะครับผม ส่วนอีกเพลงที่น่าสนใจนะครับ ก็มีเพลงที่ featuring กับ Cardi B ด้วยนะครับผม โอ้ น่าติดตามมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ชาว KPOP กันนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ กับอัลบั้มนี้นะครับ แต่ก่อนจะไปรับฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ ความคิดเห็นที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่า โรเซ่เคยบอกว่าพวกเขาชอบคุณภาพมากกว่าปริมาณ เรารอสิ่งนี้มาสี่ปีแล้ว และในที่สุดมันก็จะเกิดขึ้น Blackpink กำลังจะครองโลกในวันศุกร์นี้ ความคิดเห็นต่อไปนะครับ ฉันตื่นเต้นสุดๆสำหรับเรื่องนี้ แม้ว่าฉันจะเครียดกับงาน แต่ฉันก็ยังรู้สึกขอบคุณที่ฉันมี Blackpink เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของฉัน ฉันตื่นเต้นสุดๆ และรอวันศุกร์ไม่ไหว ความคิดเห็นต่อมานะครับ ดูเครดิตนั่นสิ หมายความว่าจีซูและเจนนี่มีส่วนเขียนเพลง Lovesick Girl ฉันภูมิใจที่สาวๆของฉัน วาย จี ให้พวกเขาแต่งเพลงเองเหรอ ฉันกำลังร้องไห้ ความคิดเห็นต่อมานะครับ สมาชิก Blackpink แต่ละคนมีความแข็งแกร่งของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ทำให้วงของพวกเขาก้าวต่อไป คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นจีซูและเจนนี่ได้รับเครดิตสำหรับเพลงของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมานะครับ แม้ว่าจะไม่มีอัลบั้มเต็ม คุณก็ประสบความสำเร็จแล้ว อนาคต Blackpink คือเกิร์ลกรุ๊ปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแน่นอน ความคิดเห็นความคิดเห็นต่อมานะครับ เขาบอกว่า หวังว่าอัลบั้มเต็มชุดต่อไปจะมีอย่างน้อย สิบถึงสิบสอง เพลง แต่ก็ยังรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาบอกว่า บางทีโรเซ่จะมีส่วนร่วมในการเขียนเพลงสำหรับอัลบั้มเดี่ยวของเธอ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันมีความสุขมากสำหรับพวกเขา ในที่สุดจีซูและเจนนี่ก็ได้รับเครดิตสำหรับ Lovesick Girl นั่นทำให้ฉันซาบซึ้งมากขึ้น เนื่องจากสาวๆทุกคนทำงานหนักเพื่อบลิ๊งค์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ฉันมีความสุขมากสำหรับพวกเขา แต่ฉันหวังว่าครั้งต่อไป วาย จี จะให้โอกาสพวกเขาเขียนเพลงของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมานะครับ น่าเศร้าที่ได้ยินว่าพวกเขามีเพลงสำหรับอัลบั้มเต็มเพียง แปด เพลง บางวงมี แปด เพลงสำหรับอัลบั้มมินิ แต่ฉันก็มีความสุขมากสำหรับสาวๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันหวังว่าจีซูจะได้รับสิ่งที่เธอสมควรได้รับในที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เธอได้รับเครดิตกับเพลงมากพอสมควร ความคิดเห็นต่อมานะครับ แท็กส่วนใหญ่เท็ดดี้อยู่ในนั้น ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช่แนวเพลงเหมือนเพลงก่อนๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ แปด เพลงและเป็นอัลบั้มเต็ม วาย จี ฉันเกลียดคุณ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เหมือน To Anyone หลังจาก สี่ ปีในที่สุดพวกเขาก็มีอัลบั้ม คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันยังหวังว่า Blackpink จะได้ collab กับ Ariana Grande ก็จบไปแล้วนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม ถ้าผมแปลผิดพลาดตรงไหนนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วอยากให้ผมทำคอมเมนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็บอกกันได้นะครับผม แล้วสุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของผมนะครับผม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม บ๊ายบายครับ